สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับแซมจากรถหมดสัญญาเช่านะครับผมมาแล้วมาแล้วนะครับ โม่งน้อยคอยรักที่คุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านสอบถามกันเข้ามา เยอะมาก ๆ นะครับผมเข้ามาแล้วนะ พาไปชมความหล่อ ๆ ก่อนเลยนะครับผม นี่มาแล้วนะมาแล้ว นี่ รถเพิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับผม ดูท้ายก่อน อ่ะดู นี่นะภายในก็ เป็นอลูมิเนียมนะครับผม นี่นะ รถยังไม่ได้เก็บงานนะครับผมยังไม่มีการปรับสภาพยังไม่มีการขัดสีนะ มาแล้วน่าสนใจมากนะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับคันนี้ เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับผม เหมือนเดิมครับราคาเดี๋ยวลงไว้ใต้คลิปวิดีโอชุดนี้นะครับผม รถเป็นสีขาวนะครับกทสี่สิบสองนะครับ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้านะ นะ สวยงามเลยนี่เห็นไหม มกชัดเจนนะ เดิมนะยานงยาแนวเดิมนะครับ ฝาเดิมนี่นะไม่เงานะ ตะคงตะเข็บสวยนะนี่ นี่นะ ดู นี่สวยงามนะครับผม นี่ นะ ซอกเซิร์กสวยอยู่นะครับผมนี่นะ นี่ นะครับผมเดี๋ยวพาไปดู ร่องรอยกันนิดนึงที่ต้องมีการเก็บงานนะครับผม ปิดก่อน มา เนี่ยก็จะมี เนี่ย รอยหินดงหินดีดเนี่ยพวกนี้นะต้องมีการเก็บงานนะครับผม จะมีน้องๆ พี ดี ไอ เขา ตรวจรับรถก็ต้องมีการเก็บงานพวกนี้นะพวกริ้วรอยพวกนี้เนาะ inspector ต่างๆเนี่ย จะมีชายล่างด้วยเนี่ยนะยุบเข้าไปนะครับผม นี่ แล้วก็มีตรงเนี้ยปูดๆหน่อย เหมือนกับเขาบรรทุกของข้างในแล้วมัน ปูดออกมาจากข้างในนะครับ นี่รอยยุบนะ ด้านท้าย เก็บงาน คิดว่าน่าจะต้องทั้งคันเลยนะครับผมอ่ะดูด้านใน แต่ว่าน็อตท้ายเธอเดิมนะนี่น็อตเห็นไหมเดิม ไล่มาเนี่ย mark ชัดเจนนะเนี่ย mark เห็นไหม mark สวยนะครับผมไล่มา mark เห็นไหมสังเกตตัวถังด้านในไม่เงานะ mark ต่างๆนะครับนี่ นี่ก็ mark ของเขานะสวยนะเห็นไหม mark เมิร์ก เนี่ย ท้ายเดิมๆสวยๆเลยนะ อืม ให้ดูนี่จะชัดกว่าเห็นไหม ซีลยานงยาแนวสวยอันนี้ก็จะเป็น เป็นเหมือนมีเนียมน่าจะใช่อลูมิเนียมนะครับ อันนี้ก็ต้องเก็บงานนะไฟทางไฟท้ายประตู นะครับผม คิดว่าน่าจะทั้งคันเลยนะครับผมดูด้านในก่อน นี่ มันบุเป็นน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับเนี่ยอ่ะนี่ด้านในเดี๋ยวแซมเข้าให้ดู เนี่ยที่แซมบอกมันเหมือนกับวางของข้างในแล้วมัน ปูดจากด้านใน อันนี้จะเป็นตัวล้ออะไหล่เนาะ ไม่ใช่ล้ออะไหล่ล้อหลัง นี่ พวกนี้นะครับอืม แล้วก็ จะมี เหมือนกับที่ไว้มัดชงมัดเชือกนะไว้รัดของซ้ายขวาแล้วก็ กระจกเปิดได้นะ จากด้านใน นะครับนี่ อันนี้ล็อกอยู่นะ นี่นะ ยางกู๊ดเยียเนาะ ปียี่สิบสองนะครับผมปีสองพันยี่สิบสองนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะเกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับเกียร์เดินหน้าห้า speed กระจกเป็นแบบมือหมุนนะคลาสสิกคลาสสิกเลย แอร์แบ็ก คู่หน้านะครับผมเก๊ะเกอะ สำเนาเล่มกันหน่อย ปีสิบสี่นะครับผม หนึ่งร้อยสามสิบหกแรงม้า สามพัน ซีซีนะ อาคเนแคปิตอลนะ ไปดูเลขไมล์กันนิดนึง นำมาให้ดูก่อนนะครับส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวแจ้งใต้คลิปวิดีโอชุดนี้อีกครั้งหนึ่งเนาะ รอราคาก่อนนะครับราคายังไม่มานะ ดูเลขไมล์ มันสะท้อนอ่ะหนึ่งแสนสามหมื่นหกพันกิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับผมนะ แอร์แบ็กคู่หน้านะ กุญแจมีให้หนึ่งดอกนะครับผมส่วน น้ำมันเครื่องแซมไม่แน่ใจว่าเขาใช้สเปคอะไรใช้สเปค สี่หมื่น โลเลยเหรอครับมีด้วยเนี่ยเช็คครั้งต่อไปแสนหก ยังไงใครรู้ก็ แจ้งแซมนิดนึงเนาะ อ่ะดูเบาะผ้านะสติกกงสติกเกอร์สวยอยู่นะครับผมเนี่ย แก้มอะไรก็สวยอยู่นะครับผม อืม นี่นะแผงข้างเป็นแบบนี้นะเป็น พลาสติกทั้งนั้นเลยนะ นี่นะ สวยงามนะ คลัตช์เคิร์ด เบรก มือนะครับผม อืม อ่านี่อะไรสเปคในส่วนของ อ่าลมยาง แรงดันลมยางนะครับเติมสามสิบห้า ข้างหลังก็สามสิบห้านะครับผมอืม ปี สิบสี่ นะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับผม ราคาถ้าได้มาแล้วจะรีบแจ้งไปใต้คลิปวิดีโอชุดนี้อีกครั้งหนึ่งนะ สนใจยังไงทักมาโทรมาได้นะ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม นานๆมาทีนะครับผม อย่าพลาดเลยนะ อย่าพลาดเลยนะครับผม อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมโทรมาหรือแอดไลน์มาได้นะ เบอร์เดิมเลย ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ ฝากคันนี้คันนี้ไว้ด้วยแล้วกันเนาะ ไปแล้วทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ